ครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้าได้จ้า
อ่ะชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ซื้อจูบีว้าวฮับเพ
จูบิว้าวเหรอนามสกุลคุ้นๆเป็นลูกใครครับเนี่ย
จ้า รูปป๊าป๊าซักว่าวครับ
ชากว้าว
ใช่
ปลาฉลามว้าวอ่าใช่ไหม
นั่นแหละ ฉลามว้าว
ครับผมแล้วมามาล่ะ
มาม่าฮันนี่ชไนเปอร์
อ๋อทำไมทำไมเสียงเศร้าๆแบบนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นคนสวย
เป็นคนซวยอันนี้สุพรรณนี่บ้านเดียวกันหรือเปล่านี่
ใช่แล้วจ้า ไม่ใช่จ้า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่น้องไม่ได้เป็นคนจากนั้นน่ะ
ครับผมอันนี้เล่นมานานหรือยังประเทศเนี้ย
อืมเพิ่งตามป๊าป๊ามาได้ค่ะ ปามันยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลยยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือน กี่วันแล้วครับประมาณนั้นกี่อาทิตย์สองอาทิตย์ถึงไหม
อืมประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ค่ะ
อืมรวยหรือยังรวยหรือยัง
ไม่รวยฮะไม่มีตังค์ด้วยใครมีตังค์บริจาคได้ค่ะ
อ๋อไม่มีตังค์เลยเหรอ ได้ซื้อรถบ้างหรือยัง
ไม่มี
ไม่มีรถเลยเหรอรถปุ๊กปิ๊กเหรอ
ไม่มีมีแต่รถเล่นใหม่
อ๋อรถเริ่มต้นเลยอะนะ
ถูกต้องจ้า
อ่าแล้วปกติไปทำงานอะไรครับงานขาวงานดำ
อันดำครับ
งานดำเหรอ
ใช
เน้นจกสายไฟหรือจกปูนอะหรือว่าได้ฉลาม
่ ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่
ทำทั้งคู่เลย
ฉลามก็มีอยู่
อ๋อมีบัตรทำฉลามมาด้วยเหรอ
อืม มีบัตรทำฉลามคืออะไรอ่ะ
อ้าวมันต้องไปทำบัตรเพื่อไปตกฉลามอ่ะ
อ๋อมีค่ะมี
อืมโอ
ตกไปแล้ว ได้มายี่สิบตัว
แต่ยัง อ๋อแต่ยังไม่ได้แลกใช่ไหมครับ
ใช่ฮะไม่มีที่แรก
อ๋อช่วงนี้เป็น story ก็น่าจะไปแลกได้อยู่นะ
ถ้าเจอนะคะ
ถ้าเจอจุดอะเหรอ
ใช่
อืม โอเคอ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแล้วเราอยากได้ตังค์เขาเราลองขอตังค์อ้อนๆให้หน่อยได้ไหม
พี่คะมีตังค์ไหมคะขอหน่อยได้ไหมว้า
<laughs> ว้าวเขาจะให้ไหมนะ
ว้าย ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อืม
แล้วคุณอาให้หนูหรือเปล่า
โอ้ยคงต้องให้เรามั้งเนี่ยถ้าเรียกมาขนาดนี้
<laughs>
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะแล้วถ้ามีคำคมบอกใครสักคนหนึ่งหรือเชิญใครสักคนหนึ่งมาเล่นประเทศนี้เอา จะจะบอกว่าไงดี
ร้านดีๆจูก็มีให้ครับที่ Berlin เลยครับผมมาได้เสมอเมื่อเธอต้องการ
โอเคมีมี warp ไหมมี warp ไหมอ่าเฟซไอซีก็ได้เผื่อเขา จะได้
ไอ จีก็ได้ครับ
add ไอจีเลยเหรอ
ใช่ เฟซจำไม่ได้นะ
อืม อ๋อ
แล้วหนูให้คุณอาทีหลังได้ไหมแล้วคุณอาขึ้นให้หนูได้หรือเปล่า
จริงๆมันก็ขึ้นได้แต่เราบอกดีกว่าเผื่อเขาจะได้ add ไปง่ายขี้เกียจขึ้นให้นะ
จำไม่ได้นะขึ้นไอจีค่ะนะคะ
อ๋อเหรอ
เจ เอ็กซ์ เอ็น ค่ะแล้วก็ขีดแล้วก็ J U C H A N ค่ะ คุณจูจังค่ะ
อืมโอเค สุดท้ายแล้ว อันนี้มีคนจีบเยอะไหมครับ ประเทศนี้
ไม่มีเลยสักคน
โอเคงั้นก็แสดงว่าใครที่จะเข้ามาจีบก็ติดต่อมาได้เลยนะครับถูกต้องไหม่
ใช จีบได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปแล้วกันครับไปตั้งตัวเผื่อเราจะได้มีรถขับเพิ่มขึ้นเนาะ
ว้าย
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณดา
โอเคไว้เจอกันครับ
มาเจอกันฮะ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
โอ้ยทำไมทำเสียงแบบนี้ล่ะเนี่ย
เป็นเด็กครับ
โลโลเด็กเลยเหรอะครับเนี่ย
เด็กบางวันเวลาครับ
โอเคงั้นลองเป็นเสียงผู้ใหญ่ได้ไหมครับ
พี่ไม่ชอบเด็กเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ชอบครับแต่ว่าอันนี้
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กผมผมโตให้ได้นะครับ
เออนี่แหละมันต้องอย่างนี้สิครับอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ ชื่อกาฟิลครับ
อ่ามีนามสกุลหรือเปล่า
กาฟิล เคซิก
กาฟิลเคซิกเหรอเป็นเป็นลูกใครครับเนี่ย
เป็น เป็นลูกหม่ามีคุณแล้วก็ หม่ามี ยายหนู
อืม มีป๊าป๊าไหมครับ
แล้วแต่หม่ามีครับ
อ๋อโอเค <laughs> ตามนั้น อันนี้เล่นประเทศนี้นานยังครับ
เอ่อเล่นมาสามเดือนแล้วครับ
ครับผมอ๋อแล้วถนัดงานประเภทไหนงานขาวหรืองานดำครับ
งานข่าวครับ
งานขาวชอบฟาร์มรอบเมืองเหรอ
ชอบฟาร์มเป็นที่ๆครับ
อืมที่ไหนที่ไปบ่อยสุดครับ
เหมืองเหมืองครับเหมือง ขุดเหมืองครับ
อ๋อ รายได้ดีไหมครับขุดเหมืองเนี่ย
แล้วแต่ดวงครับถ้าได้ทองเยอะๆก็รวยครับถ้าได้ทองน้อยก็
อืม
ก็ มันก็กลางๆอะครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้ทองแพงอะเนาะเราก็แบบต้องรีบขุดรีบขายเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้มีคนมาจีบเยอะไหมครับเล่นประเทศนี้เนี่ย
ไม่มีเลยครับ
อืมแล้วจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาจีบไหมจะเข้ามาจีบไหมครับ
สวัสดีครับสุดสวย
<laughs> เป็นวัยรุ่น boxing ไปเลยเนาะ
สวัสดีครับสุดสวยฟู่
โอ้ถ้ามีเสียงอย่างนี้แสดงว่าเราต้องต่อยตึงหรือเปล่าเป็น God My Hand ป่ะ
เป็น ไม่เป็นเลยครับ
อ๋อเหรอ
เสียงอย่างเดียวครับ
อ๋อเน้นเสียงอะ <laughs> เน้นเสียงขู่เนาะ <laughs> อ่า แล้วมีอะไรอยากฝากบอกใครในประเทศนี้หรือเปล่าครับ
ไม่มี
เอาไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ครับแค่แค่ประโยคก็พอ
ฝากบอกไอ้ต่อรอนะครับ
บอกว่าอะไรครับ
ไม่เท่าไหร่
โอ้โหตึงใส่เลยนะ
ถ้าไม่มีปืนมึงไม่เท่าไหร่
โอเครู้เรื่องเนาะอ่ะงั้นมีประโยคประโยคนึงสักแคปชั่นหนึ่งไหมครับว่าแบบจะโชว์ตึงหรือว่าแบบอืมอ่อยสาวก็ได้อะไรก็ได้ครับว่าปะ
อ๋อแคปชั่นสโลแกนเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่อะไรก็ได้
เอ่อพี่ชายรู้ไหมว่าทำไมยาแก้แพ้กินแล้วง่วงนอน
ทำไมอะครับ
เพราะคนแพ้มีสิทธิ์ได้แค่ฝันครับ
โอเคตึงจัดโอเคขอบคุณนะครับยังไงวันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆให้แล้วกันสักหมื่นหนึ่งเนาะ
พี่จะให้ผมแสนนึงเหรอโอ้
โอ้ยแสนหนึ่งก็เยอะไปผมก็ฟาร์มเป็นชั่วโมงเลยมั้งนะแสนหนึ่งอะ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
Y'all gon' make me lose my cool. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.